各位旅客请注意，列车停好势了后，请先入到站旅客先落车，
เรื่องเล่าวันนี้เป็นเรื่องสั้นๆที่เกิดบนขบวนรถไฟความเร็วสูง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า รถไฟความเร็วสูง เขาทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการคมนาคมที่ต้องการความเร็ว ไม่งั้นก็คงไม่ใช้คำว่าความเร็วสูง รถแบบนี้บริการเหมือนขึ้นเครื่องบิน คือคุณต้องซื้อตั๋ว ที่ตั๋วก็จะมีเลขที่นั่ง ไม่ใช่ว่าเลือกนั่งตรงไหนก็ได้ตามใจชอบ แบบว่าตรงไหนว่างก็นั่งลงไป และเมื่อรถออกจากสถานี มันก็จะไปด้วยความเร็ว ไม่ได้จอดบ่อยๆผู้หญิงคนหนึ่งเดินขึ้นขบวนรถไฟความเร็วสูง เธอเดินตรงไปยังที่นั่งของเธอ แล้วก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่แล้ว เธอตรวจตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะพูดกับผู้ชายคนนั้นด้วยความสุภาพว่า ขอโทษค่ะ คุณคงจะนั่งผิดที่ ผู้ชายคนนั้นหันมามองเธออย่างรำคาญ ก่อนที่จะควักตั๋วของเขาออกมา แล้วก็ตะคอกเสียงดังใส่เธอว่า ดูให้ดี นี่มันเป็นที่นั่งของผม เชิญแหกตาดูให้ชัด เธอมองดูตั๋วของผู้ชายคนนั้น แล้วไม่พูดอะไรต่อ แต่ก็ไม่ได้เดินไปไหน เธอยังยืนสงบนิ่งอยู่ข้างผู้ชายคนนั้น ซึ่งชำเลืองดูเธออย่างรำคาญไม่นานนัก พอรถเริ่มเคลื่อนขบวนได้สักครู่ เธอก้มตัวลงไปหาผู้ชายโอหังคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วบอกเรียบๆอย่างสุภาพว่า คุณคะ คุณไม่ได้นั่งผิดที่หรอก แต่ตั๋วของคุณมันไปปักกิ่ง รถขบวนนี้ไปเซี่ยงไฮ้ คุณขึ้นรถผิดขบวนค่ะ คนเรามักไม่อดทนกับบางเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องที่ตัวเองมั่นใจว่าเป็นฝ่ายถูก แต่ ความอดกลั้นแบบมีชั้นเชิงนั้น บางครั้งก็สามารถให้บทเรียนแก่คู่กรณีของเราได้ โดยที่ไม่ต้องตอบโต้หรือใช้ความรุนแรงอะไรเลย